ขึ้นโรงขึ้นศาลคือราศีไม่น่าเชื่อนะครับราศีราศีราศีเหรียีคไม่น่าเชื่อครับราศีธนูครับเรียนดวงชะตาจะขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับมีสิทธิ์ได้สองสถานคือตัวเราเป็นโจทกับตัวเราเป็นจำเลย โดยเหตุว่ากรรมเก่าอันเกิดจากตัวเองเนื่องจากชาวราศีธนูเนี่ยนะครับนับตั้งแต่วันที่16พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่29พฤษภาคมปีหน้าเนี่ยนะครับดาวประจําตัวคือดาวพฤหัสบดีโครจรเป็นอาริกระดวงชะตาพฤหัสอริพฤหัสคือคุณธรรมความถูกต้องพฤหัสคือเรื่องของความดีความงามเป็นอาริกระดวงชะตาก็แปลว่าความดีความงามความสําเร็จความรุ่งเรืองยากที่จะมังเกิดขึ้น กับชาวราศีธนูและที่สําคัญนะครับในจังหวะนี้เนี่ยดาวราหูโครจรเป็นวินาศกับดวงชะตาเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยเป็นกรรมเก่าที่มีมาตั้งแต่สองาปีที่แล้วแล้วดำรงคงอยู่มาแสดงผลตอนนี้บางทีเราไม่ได้ทาอะไรเลยแต่ปรากฏญาติพี่น้องของเราไปทําอะไรผิดกฎหมาย ฝ่าจะรู้เรื่องรู้ราวต้องขึ้นลงข,นขึ้นสารเลือกตกยางออกล้มหมอนนอนเสือนอนหยอดน้ำกระต้มมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นรวมมาถึงขึ้นลงขึ้นสารเพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราตีธนูต้องระวังยิ่งนะต้องทําในสิ่งที่เป็นกุศลมงคลบุญรักษาต้องหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไวยคุ้มครองตัวต้องรู้จักที่ทําในเรื่องราวที่ดีและไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายจะได้เป็นกรอบคุ้มครองตัวครับเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนํามาเป็นบทสรุปในทางหัวราศาสร์เพื่อให้คุณได้ระมัดระวังตัวว่าในช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาจะขึ้นลงขึ้นศาลได้แก่ชาวราศีธนูฟังตรงครับ ไช่นะเพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นสัญญาณทําให้เราได้มีเวลารับมือ <c oughs> ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องกลัวไม่ต้องบอกไม่ต้องยังไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นการทํานายล่วงหน้าก็าถือว่าเราได้รู้อนาคตไว้ก่อนไง<อ>ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรแบบไหนเราจะได้ป้องก<ร>ันตัว<อ>ได้ทุกวันนี้ใครรับงานให้ แม่แล้วก็พี่พี่กับมีค่ะให้พี่ที่กับมีคนแม่รับไปัดเวลาเกิดเหตุใครขับรถให้ใครขับรถให้พี่ทำอะไรพี่พี่เปิดเปิดเพลงเปิดเพลงบาเวลาอันนี้ขึ้นอเป็นคนไม่ได้เงินีนครอบครัวนี้เลยทำเป็นครอบครัวเลยเออดีเลยเนาะ ก็เผื่อไว้เตรียมตัวไว้เผื่อดีกว่าใช่ไม่ต้องไม่ต้องไม่กลัวคุยเรื่องงานน้องน้องเาดีกว่าตอนนี้เห็นมีละครใช่ค่ะสนุกไหมเล่าก็สนุกค่ะชอบค่ะเรื่องแรกของละครชีวิตเราเปลี่ยนไปไหมคะก็เปลี่ยนไปที่แบบงานเยอะขึ้นค่ะแล้วก็มีคนรู้จักเพิ่มขึ้นไปไหนมาไหนคนก็ทักทายใช่คอนี้ไม่ีใครไม่มีใครตอบถูกก็แค่เป็นเรื่องมามาระวังไว้นะคะโชคดีค่ะโชคดีค่ะ ให้ตบถธงนะคะข้อนี้แต่มีบรรดาคนที่มีธงทั้ง4เจอกันหน่อยอันนี้เป็นรอบเงินขวัญถุงนะคะเจิญค่ะอันนี้รอบเงินขวัญถุงนะคะทั้ง4ท่านมีธงอยู่แล้วจับไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเพิัมเลยพี่เมียวหนึ่งธงหนึ่งนึ่งสองสามใครเอ่ยพี่วันนี้ขอบคุณค่ะ ช่วงท้าย,ายของรายการอาจารย์รักยังรออยู่เหมือนเดิมครับเจออาจารย์รักแล้วต้องบอกคุณผู้ชมค่ะศึก,รกร12ราศีที่นี่ที่<อ>เดียวดูดวงแม่นแม่นอาทิตย์หน้าเจอกันสวัสดีค่ะสวัสดีครับ,รบในห่วงช่วงนี้ไปหนึ่งเดือนนะครับเป็นช่วงเทศกาลทอดกรถินสามาคัคคีประจำปีขอให้ชาวไทยผู้เป็นชาวพุทธใช้โอกาสอันเป็นมหามงคลตามพุทธบัญญัติทอดกถิน เป็นมงคลบุญตามพุทธบัญญัติว่าพระสงฆ์อยู่จำนำประสาตลอดไตรมาสครบสามเดือนและต้องมีองค์สงฆ์ครบสี่รูปหรือห้ารูปขึ้นไปจึงจะสามารถรับกระถินได้และกระถินนั้นไม่สามารถที่จะไปบอกกล่าวขอเลี่ยนลายหรือประกาศประชาสัมพันธ์โดยพระต้องโดยผู้เป็นประธานหรือเจ้าภาพทอดกระถินเท่านั้นและที่สําคัญถ้าเกิดใครก็ตามทีที่ไม่ศรัทธาหรือลืมไปว่ามีบุญกระถินปล่อยให้วัดใดตกค้าง ไม่มีการได้ทอดกระถินพระคุณเจ้าก็ไม่ถือว่านับพรรษาอย่างผมนําสาธุชนไปทอดกระถินสามัคคีณวัดสารลอยจังหวัดนครราชสีมาผมก็นํากระถินไปทอดทอดผ้าพระกระถินพระสงฆ์ก็การานกระถินแล้วนาผ้านั้นไปตัดเย็บให้เสร็จภายในหนึ่งวนันแล้วก็นุ่งห่มเรียกว่าผ้าพระกระถินเราก็เอาจตุปจัยถวายกับพระคุณเจ้าตามที่เดตตั้งใจอธิษฐานคือ13ล้านที่จะไปร่วมซื้อที่ถวายวัด เพื่อสร้างอาคารเรียนภาคปฏิธรรมส่วนท่านอื่นๆอ,อยู่ในจังหวัดอื่นๆก็ต้องทําอย่างนี้โดยเพราะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้มักจะขาดญาติโยมไปทอดกรถินท่านก็ควรที่จะได้ร่วมกับสํานักพุทธหรือองค์กรทางศาสนาที่จะนําพากระถินไปทอดให้ครบให้ทั่วถึงเอาละครับผมว่าแฟนรายการศึกองราศี น่าจะใช้โอกาสสร้างบุญในครั้งนี้คือบุญกระถินประจําปีที่ปีหนึ่งทําบุญในครั้งเดียวก็หวังจะได้เป็นกระถินร่วมแรงร่วมใจร่วมสามาคัคคีเป็นมหาบุญคลบุญยุทธที่จะสําเร็จแก่ปวงชนชาวไทยและน้อมเก้าถวายบุญกุศลนั้นแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์จะได้เป็นมหามุคลโดยทั่วถึงกันครับ